รถสิบล้อนะคะคือเกียร์น้ำมันแตกไงเพราะฉะนั้นน้ำมันก็ไหลท่วมไปหมดเลยอ่ะนอกจากตัวจะไปชนเขาแล้วนะคะยังมีรถคันอื่นมาชนอีกแล้วมีรถอีกหลายคันที่ลื่นล้มค่ะ นี่ค่ะภาพจากกล้องหน้ารถกระบะนะคะบันทึกภาพไว้ได้เห็นไหมรถบรรทุกสิบล้อค่ะที่วงวงอยู่ด้านหน้าหน้า
อืม อืม
เกียร์น้ำมันมันแตกและชิ้นส่วนเนี่ยกระเด็นออกมานะคะนี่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 ที่ลอยอย่างเงี้ยค่ะกระบะคันที่มีกล้องหน้ารถนี่เบรกไม่ทันแล่นทับอ่ะจนยางหน้าขวาแตกแต่คนขับมีสติคุมรถเข้าข้างทางได้นะคะแต่ทีนี้พวกที่ขับตามหลังมาค่ะพยายามจะเบรกแต่ว่าลื่นน้ำมันบนถนนค่ะเสียหลักไปแล้วไปชนกันหูเสียหายไปห้าคันดูสภาพรถดิเหตุการณ์แถวแถวบ้านค่ายที่ระยองเส้นสามห้าเจ็ดสี่นะคะในขาเข้าบ้านค่ายเนี่ยแหละค่ะลองฟังดูนะคะวันนั้นขับมายังไงคะคุณปรเมศ
ขับมาตรงแล้วเข้าเลนขวา ลื่นครับลื่นน้ำมัน
ลื่นลื่นน้ำมันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อตอนจังหวะลื่นนี่รถไปชนกับกาเร็วก่อนใช่ไหม
ใช่ครับหมุนเลย
หมุนเลยใช่ไหมฮะตกใจมากเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ไม่ครับมันคุมอะไรไม่อยู่เลย
คุมอะไรไม่อยู่เลยฮะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ได้รับบาดเจ็บอะไรไหมฮะ
ไม่ครับ
โชคดีไม่เจ็บนะคะส่วนคนนี้ค่ะคุณพิสารพ่อเรืองบิดานะคะคนที่ขับรถบรรทุกสิบล้อนั่นแหละก็บอกไอ้ตอนนั้นผมก็ขับมาปกติอะนะพอมาถึงจุดนี้ก็ชักแปลกใจมันเข้าเกียร์ไม่ได้จากนั้นได้ยินเสียงคล้ายระเบิดจากใต้ท้องรถผมเห็นท่าไม่ดีประคองรถเข้าข้างทางเลยค่ะอ้าวทำให้รู้ว่าอย่างนี้เกียร์แตกรถที่ขับตามหลังมาก็เลยเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะตอนนี้ค่ะไปกับตำรวจเรียบร้อยแล้วสำหรับพี่พิสารตำรวจสภ.บ้านค่ายคุมตัวไปแล้วนะคะก็ต้องดำเนินคดีแล้วก็เจรจาคุยกันในเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะหลายคันอยู่เหมือนกันประมาณห้าคันค่ะ
อืม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม